กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมกันอยู่ผมนะโปเกมอนนะเวอร์ชันเวียดนามนะก็เข้า store เวียดนามแล้วนะเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ภาพโคตรสวยนะน่าเล่นมากๆเลยผมบอกให้เลยเนาะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติม store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็น Line แอด Facebook นะทักมาได้เลยครับตอนนี้ก็ แสนิยมก็จะเป็น Tower of God นะฮะเติมแพ็ค ชุด costume แล้วก็ตัวละครใหม่แล้วก็มังกรหยกนะฮะ ไอเดนที่เราเล่นกันอยู่ก็รับเติมแล้วแล้วอีกหลายๆเกมใน store ไทยนะรวมถึงฐานจิ๋วนะฮะมอทันสลักก็รับเติมแล้วด้วยนะฮะไงก็ทักไปที่เพจได้เลยครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูทางตัวเกมเกมนี้นะฮะ เราเคยเล่นเวอร์ชัน store นอกอยู่เนาะ แต่ตอนเนี้ย มันเข้าเวอร์ชัน store เวียดนามนะฮะ อันนี้ก็ อ้าว อันนี้ก็ตั้งอะไรก็ได้ครับผม ก็ register ไปก็ login แค่นั้นเองครับผม ตอนนี้ยังมีเซิร์ฟเวอร์เดียวเพราะว่า มันเป็นตัวเวอร์ชั่น <coughs> ทดสอบถึงวันที่ 26 เนาะ เดี๋ยวก็จำชื่อเกมไว้นะฮะเดี๋ยวเปิดจริงก็เข้าไปเล่นได้เลยนะฮะ เวอร์ชันนี้ผมบอกเป็นเวอร์ชันที่แบบน่าเล่นมากนะฮะ ภาพนี่สวยจริงๆนะฮะแล้วก็เวอร์ชันนี้มันก็แจก VP 15 ด้วยเนาะ ใครไม่เคยลองก็มาลองซะนะฮะ เดี๋ยวพอมันจบ CPT วันที่ 26 ก็อาจจะเปิดจริงเร็วๆเลยนะฮะ คิดไปเลยครับผม ง่ายๆไม่ต้องดู <laughs> นี่ฮะเวอร์ชันนี้หลายๆคนเคยเล่นกับผมตอน เป็น store นอกอยู่นะ อันนี้เป็น store เวียดนามนะฮะ ใครชอบแนวเบลๆแจก VP ก็ ไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ก็มาทดสอบได้แล้วก็ รอเวียดนามเปิดจริงนะฮะ ส่วนใหญ่โปเกมอนเวียดนามไม่เคยปิดนะ เปิดยาวไม่เหมือน store ไทยนะ store ไทยมันก็ไม่ปิดหรอกมันย้ายชื่อเกมไม่ใช่ แต่อันนี้ยังไม่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่เคยเข้าไทยนะ อยู่แต่ store นอกนะ อันนี้มาถึงคิวของ store เวียดนามเปิดแล้วนะฮะ ถ้า store ไทยเปิดเนี่ยแจ่มเลยตัวนี้ งานดีคุณภาพ แต่ตอนนั้นมันไม่แจก VP เนาะมันเลยยากแต่อันนี้มันแจกเลยนะฮะ ก็มาลองดูได้นะครับผมสาวกโปเกมอน บอกได้เลยว่างานดีมากเฉียบขาด เดี๋ยวเราไปเปิดกระชากันนะครับผม ลุยก่อน Blade and Soul ภาค 2 ก็เปิดเวอร์ชันอังกฤษแล้วเนาะ store เกาหลี ป่านนี้ผมยังโหลดไม่เสร็จเลย โอ้โหโคตรนานแต่ถ้าอยากเสร็จไวก็มือถือไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่า ถ้า PC ก็เอา PC ไปเลยนะอันนี้ผมโปรแกรมจำลองเนาะ มันโหลดแล้วก็เด้งออกโหลดเด้งออกอยู่นั่นแหละ บรรยากาศเกมนะจบไวไหม ทำตามที่เขาสอนไปนะ อันนี้กาชาฟรีตอนแรกก่อนนะเดี๋ยวเรามี VP ปุ๊บเราไปเปิดต่อ VP น่าจะแจกเพชรเยอะอ่ะ อ้าวมันเขียน VP 10ว่ะทุกคนหรือว่าต้องไปรับเพิ่ม เพชรยังน้อยอยู่ใส่ต้องไปรับเพิ่มใน กระเป๋านะฮะ หรือก็ในซองจดหมาย ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะจบด่าน2นะฮะ นี่เจอกับกีลาดอส เป็นเวอร์ชั่นที่ภาพสวยจัดๆนะฮะ ตอนที่เราเล่นกันนู้น store จีนนะภาษาอังกฤษยังไม่มีเลยเกมนี้ แต่อันนี้เป็นภาษา อังกฤษเนาะ อังกฤษนะไม่ใช่ภาษาเวียดนามเห็นไหมแต่มันเป็น store เวียดนามเฉยๆนะผม ก็ถือว่าเล่นง่ายเลยแหละ ถึงชื่อ นี่ก็ ไปเรื่อยๆครับก็ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ รีบหาที่ใส่ VP ก่อนนะฮะ ไม่รู้รับตรงไหนวะ มันรับตรงไหนวะ อ๋อรับตรง VP เลยหรือเปล่า ต้องดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันเลิกสอนก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ กดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีเรื่องราวนะฮะมาดูบรรยากาศภาพสวย คือลายเส้นมันสวยอ่ะนี่ยังไม่ได้แปลงลงแปลงร่างเลยเอาอีโวเลยนะ เวอร์ชันนี้ปิกาจูแม่งแรงเอาเรื่องนะ ปกติเวอร์ชันไหนก็กาก line up นะผมใส่ไปนะฮะ ก็จำไว้ด้วยนะเวลาเขาสอนนะบางทีผมก็ลืม นี่ก็ อัพตรงไหนวะ อย่าเพิ่งอัพแล้วกันไปก่อน แล้วก็ไปเจอมิวทูตอนสุดท้าย โอ้โห ไอตัวนี้เป็นตัวฮิวเหรอวะเนี่ย จำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ ไอเสือสิงโตเนี่ย โอ้โหโคตรโหด นี่ฮะใช้อันตีคู่ เหยียบมันไป ก็ตัวละครเทรนเนอร์เนาะเทรนเนอร์ น่ารัก ซุยคุณก็เก่งนะเวอร์ชันนี้ ถ้าจำไม่ผิด ตะกี้เอนเต้จำได้แล้ว แม่งโหดดี เนี่ยช่วงแรกก็ไม่ยากหรอกครับ มันแจกอะไรไม่รู้ VP 2 VP 2รับของไปนะฮะ แต่ที่ line up นะฮะผม แต่ตัวนี้ Evo นะฮะ Evo เสร็จก็จะมีอีกร่างหนึ่งเนาะ เลเวล ใส่ไป ทำไมปิกาจูมันนั้นไม่ได้วะ อ๋อเลเวล <laughs> หมดเกลี้ยงนะฮะ แค่นี้น่าจะสบายแล้ว ตัวละครสวยนะ ใครไม่เคยลองนะเวอร์ชันนี้ต้องลองนะบอกให้ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเรื่อยๆทุกวันเนาะ ก็ฝากร้าน Top Up ด้วยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมใครต้อง Top Up ถ้าใครเปิดได้ซุยคุณนี่แจ่มเลย เอาให้จบไปเลยครับจะได้รู้เลย ว่าด่านสุดท้ายยากแค่ไหน แต่ผมว่าไม่ยากอะ เจอแล้วครับ อ้าว ยังไงกันแน่วะ กี้เหมือนกดแล้วมันไม่ไปนะมาแล้วครับมิวทู อันนี้เป็นตัว UR เนาะ ไปเยี่ยงโหตายเรียบ เยี่ยโหดเกิน ประมาณนี้ เดี๋ยว VP เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่รับกล่องก่อน หมูต้องอัพอีกเยอะเลย อันนี้ก็ VP นี่ไง โอ้มันแจก VP เพียบเลยว่ะ นี่วันนี้ก็แจก ตอนนี้ VP เรายัง10อยู่อ่ะ เอ๊ะไหนบอกว่า VP 15วะ เราต้องไปหา VP ให้ได้ครับ7 Day นี่แจกอะไรวะเนี่ย นี่คีราดอสอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้คาร์นิวาลเนี่ย แจกไป แถวๆนี้ป่ะ อันนี้เงินธรรมดาเนี่ย นี่หรือเปล่า นี่ไง VP กูเจอแล้ว ป๊าด โอ้โห ต้องเลือกดีๆนะครับผมว่าจะเอาอะไร กล่องอะไรเนี่ย 4,900 ไม่พอด้วย อ๋อ นี่ไง VP มันถึง10 VP 10 เอง แล้วก็ต้องไปหาเพชรเองเปิดกระชา อยู่ตรงนี้นะ Line up Quest กระเป๋า นี่ไง VP 22 เต็มแม็ก นี่ไง โอ้ ได้แค่นี้เอง ก็มาลองเล่นได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แจก VP 10 มันต้องไป เอาตรงไหนหรือเปล่าวะเนี่ย มันต้องไปรับของตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย มันจะถึงจะแจกเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ ประมาณนั้น ความจริงไม่ได้เพชรแสนกว่า เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน เฮ้ยมันแจกเลยวะ บวกตรงนี้ ผมลองกดโอ้จริงๆด้วย เฮ้ย กดตรงนี้ทุกคน กดฟรี ดูเพชรมัน300,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนดูดิ เนี่ยผมกดตรงนี้ไปทีหนึ่ง นี่ กดตรงนี้ได้เลย นี่ไอพวกแพ็คย่อยๆเนี่ย ผมก็นึกว่าเอ้ยมันเอาเงินซื้อหรืออะไรซื้อวะเนี่ย เนี่ยดูดิ500,000แล้ว เนี่ยกดตรงนี้เลย ตอนแรกเราไม่จิ้มนึกว่าต้องเติมตังไง มันเอาเงินในเนี้ยซื้อ อันนี้ได้อีกไหม ได้อีก <laughs> เนี่ย เงินปลอมอ่ะ กดได้อีกเนี่ย ดูดิ กดได้เรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็ไปเปิดกระชาเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ ไอ้ห่าเอ้ยนึกว่าหาตรงไหนกดตรงนี้เองเพชรแดงนี่เองเนี่ย แล้วก็เอาไปเปิดกระชาเอาให้หนำใจเลยท่าน ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม